วิ่งเต้นกันใหญ่ แฉตัวละครลับ โผล่หาครูเบญตอนซ้อมรับปริญญาขอเคลียร์ คืบหน้ากรณีครูเบญนางสาวเบญญาภา สอบติดครูอันดับหนึ่งแต่ชื่อหาย โดยครูเบญได้เข้าสอบพนักงานราชการตำแหน่งครูผู้สอน สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหรือสพม.สระแก้ว คาดวันที่ 20 กันยายน 67 จะได้ข้อสรุปการสอบสวนข้อเท็จจริง ปัญหารายชื่อครูเบญล่องหน ก่อนหน้านี้รองผอ.สพม.สระแก้ว รักษาราชการแทนผอ.สพม.สระแก้ว ได้ออกประกาศเลื่อนกำหนดการรายงานตัวของผู้สอบผ่านพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูผู้สอนทั้ง 5 วิชาเอก ตามกำหนดเดิมคือวันที่ 19 กันยายน 2567 ออกไปก่อน เนื่องจากยังอยู่ระหว่างการสอบข้อเท็จจริงของคณะกรรมการสอบสวน ที่คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแต่งตั้ง ให้ทำหน้าที่สืบสวนข้อเท็จจริงอยู่ จนกว่าการสืบสวนจะเสร็จสิ้น ด้านสพฐ.ได้นำชุดข้อสอบที่ใช้สอบพนักงานราชการของสพม.สระแก้ว ขึ้นมาตรวจสอบที่ส่วนกลางแล้ว โดยจะดำเนินการตรวจข้อสอบใหม่ทั้งหมด เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย เพื่อความกระจ่างในผลคะแนนที่แท้จริง และล่าสุดทางด้านเพจดัง มูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ได้ออกมาเผยว่าวันที่ 18 กันยายน 67 มีบุคคลปริศนาย่องมาหาครูเบญตอนซ้อมรับปริญญา และพยายามจะพาไปคุยที่เขต วันนี้สพป.ใครเป็นคนสั่งให้มาหาครูเบญตอนซ้อมรับปริญญา และพยายามพาไปคุยที่เขตเพื่ออะไรครับ คุณมาตามอำนาจอะไร เอาให้ตรงไปตรงมานะครับ เรื่องครูเบญมีหลายองค์กรหลายหน่วยงานจับตาดูอยู่ โดยเฉพาะประเด็นการเสนอตำแหน่งครูอัตราจ้างให้บุคคลใดบุคคลหนึ่ง สิ่งนี้มีกฎหมายรับรองการใช้อำนาจขณะปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ อย่างไร เปิดข้อสอบกี่โมงบอกด้วย ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ